สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่นอ้องปลองไฟเบิร์ตสกูสุ้อนมาพบพาอกับตาดำสาวเล่าใต้ว่าสันมาสั่นโอ่พี่น้องวันนี้สิ้าพี่น้องมายามเฮือนแล้วก็มายาม่ำยามหา่านนะ้อทั้งเฮือนทั้งหา่านแล้วก็คุณย่ายแวนน้อพี่น้องน,อน,อนนี่เห็นอยู่บ่แฉ่อยู่บ่หำ้ำนี่ย่ายแวนให้ไปไซโนจากวงการให้ไปไซโอเดี๋ยวมาถามย่ายแวน <c oughs> หาเงินกลับมาใหม่เมนหอโค้ดุดห้ไปหาเงินอยู่ใส่จาลวงแมนหออโควาสะจะเห็นอย่างนี้เขียนค่จะอะไรเอียีทห่านามันูมันตัวเห็นญงแมนมันหูมันหูแมนหมอจะมียัน่านบอเขีกิจการหมอเน้มีอะม ถือเลขซือ้อเครื่องมาเต็มห้าสามสิบแปดบาท,บาทยาอมมาขวานกล่องกลาเมนี้พี่น้องสิผ้าพี่น้องมายำหา่านมินิมองมินิใจแล้วก็สิอันนั้นผ้าพี่น้องมาเยี่ยมยามเพื่อนน้อพี่น้องเนาะคุณยายเพคนเหนียวน่า,นาเก็บกุ้งอาหารไม่เพราะว่ามันกหกคุณยายขายดีบาคาเส่วงนี้ค่ะอืเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อยู่บริเตนไทยนะาะ แหน่ผู้ใหญ่บ่ได้ขายผู้ใดเด้อขายดีอยู่ช่วงนี้ในเงินหลายบ่ขายของเท่าใดเท่าไหร่เท่าไหร่อีแดหน่วยสมว่าเท่าใดเป็นหยังมันคือบ่ดีเนาะห่างเฮาพี่น้องห่าขายของําเด้อพี่น้องเด้อแบอุนุนแน่่วนี้บ่มีลูกค้ามียางกายหลายแล้วก็ท่องเที่ยวก็บ่หลายเพราะว่า่วนี้เป็นฝนเนาะพี่น้องเนาะายอุนุนแน่เด้อ ผ่านขาของเฮานี่เบิร์ตพี่น้องส่วนไลท์จะเป็นสิมขาของประเทศไทยเนาะแมนเบิร์ตนี่นับตั้งแต่ของหนังดื่มขนมข้าวต้มพี่น้องนี่ส่วนไลท์จะเป็นผลิตภัณฑ์ของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะปลาจานจ้าเป็นมีเป็นแฟบสบู่เครื่องใช่นมมาม่าปลากระป๋องพี่น้องห่านเฮา นี่โขบเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มีไอศครีมบานเข้าเอิร์นกระเดมกระเดมพี่น้องเนาะนี่มาเบิ่งกระเดมกระเดมก็สิเบิด้ดอะไรนี่แม่กระเดมบ่อกระเดมนี่ก็เป็นแบรนด์ของไทยเด้อพี่น้อง,างอาบานเข้านั่มเขา แต่มันก็สีละาคา่สซูงก่าฟังไทยน้อยหนึง่งเพราะว่าค่าภาษีผ้าขนส่งเนาะพี่น้องนอกส่วนนี้กับฟ้นต๊พายุเขาครับซาสุขภามเดร์พี่น้องเดอิอแล้วก็บ,บาสีมะพร้ามทำแนะนํำจากพันผู้สม้มน้อยหนึ่งพี่น้องตู่เซ่ของเฮาเพ่นีตู่เซ่เพ่ใส่ใส่ใส่กันหรือว่าใส่เแบบียร์โบไหรมานี่ร้เหมือแล้วยจ๊เหมือ,อไแม มันเป็ททนทิดละบ,กบอกเนาะพี่น้องนี่มันเทมันใส่โมไดมันโบเย็นพี่น้องนี่มันโบเย็นมันต้องแดดคล้ายออกแบบนีกรวมรถอะไรทีไรตัวอยางเลยส่วนนี้พี่นี่นนักกิจกรรมอ่าเอานักเรียนมาปฏิบัติธรรมอยู่วัดนาเฮือนเด้อพี่น้องผู้ใดอยากมาปฏิบัติธรรมกับมาแวะได้เนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นจังซีพี่น้องนี่มันเท่อันี่มันเท่น้ำน้ำน้ำเต่าอันนี้นี่นะอยากทามความคิดเห็นเนี่ยน้อยหนึ่งน้อพี่น้องน้อนี่ใครสร้างมาเบิ่งเพิ่นกับหมางเบิ่งหายพิ่นกับเลี่ยนสายฝืนสายไฟอีหยังใหม่เบอ้อแล้วพี่น้องบ,บานน,าน้ำมาว่าเป็นน้ำเต่าโอ้ยคือสีเมน,นเต่าคือ่านแดดแม่จะเบิ่งที่หนาอันนี้มันซึมของมันหัวมันโบเก็บความเย็นมันโบเย็น ช่วงหนึ่งกับซอสเนาะซอสซอสตัวนี้ไอเก้วเพิ่นกับเปียนไหม่แลลวบันน้มามันนี้เต็นน้ำเต่าสาเหตุกับมนไฟมันตกลายเฮ้าโบหูว่าการที่เฮ้าใส่อันนี้นะใส่อันอีสังเินใส่ตู่ใส่ตู่แซนี่นะแบบว่าเฮ้าโบขวนให้มันไฟดับไฟปิดไฟปิดไ,ไฟดับหรือว่าเปิดเปิดดับดับเป็นเสิยงเฮ้าโบหูนะ ลวบาน,นิมาอีเมลหันมีสว่งหนึ่งเนาะคาคาไฟมันแพงบานเท่าหันเพิ่นได้เพิ่มคาไฟเขืนสว่งหนึ่งวางได้หลายเดือนก่อนอีเมลเราก็เลยถอดกลังคืนเพราะว่ามันโบว้คาไฟนะเดือนหนึ่งหันเกือบสองหลานกีบมันโบว้ก็เลยว่าถอดก่อนเนะาะมาสัซชาก็เลยว่ามันเกิดสีเมนมาซ่าสามมาแต่คนแหละ ตอนนี okay. hour, ้ก <Jamie, here S 1> ็เสษนแสดงแงางอยซางก็ได้บอกว่าให้้ังเต่าอันนี้หรือว่าเปลี่ยนเต่าอันนี้หน่ไหมก็เลยถามราคาอยู่ฟังล่าหวันพี่น้องมือหนึ่งหั่นทอาไดในหกล้านตายบอกมือหนึ่งหั่นหกล้านหกล้านหมื่นกว่าบาทกบาทแล้วมือสองหั่นสามล้านสามล้านหารับประกันเดือนเดียวรับประกันในเดือนเดียวมือหนึ่งก็รับประกันเดือนหนึ่งบอกไหม ปวดปวดนอกดับบันนีมากตะดำก็ได้มาไปเซ็เบิงราคาอยู่ฟังไทยเซ็กเบิงราค,าอ,า,คาอยู่ในหา้านอยู่ในดาซาดามีแต่สองพันบาทมือหนึ่งก็เลยว่าสั่งให้เขาหับหิวมาหายคนที่แบบว่าเมคาที่อยู่ปักเซเองสินะขาจะหับหิวเครืองก็จะเขาไปอุบบนเดี๋ยสินะ บ่ຮູ້ว,ว่าຊິໄດ້บ่ເນາະມື້ນີบบ້ຕານໍາມັນຢາກຖາມຄວາມແນະນໍາຈາກທ່ານຜູ້ຊົມว่าຄັນມາໃນກໍລນີແບว่าຕົາອັນດຳໆອັນนี้มันພຫຕົ້ດຳໆมันພຮົາສາມແປງດບໍຄືຊມັບັນົາສາຈອດດບໍແປງດບໍຸດ100ຫົວມດບໍລ້ຮົາແບບມນໍາາຂົາພວ່າຮົກໍຢາກ ใส่ท่าทางที่มันแบบว่าสินเปลืองเงินลายขนะะทุกคนเออคือจะสิแล้วกำไรขายของไปอยู่ในนิเบิร์ตแลน,นี่สิสังอันเต่าอ,อันนี้มานาะทุกคนเนาะยังไห้เมฆาเพิ่นไปเบิงราคาใไหอยู่ว่ามันสิถึกท่าเท่าดแล้วเข้าก็จึงเออเอามาสั่งซ่าเบิงว่าราคาอยู่ฟังไทยกับฟังเลาาอยู่เสียนะมันห่างกันหลย์พ่นว่ามันห่างกันหลยเฮ้า,ากจ้จงได้สือ้อยู่ฟังไทย คันว่ามันโมมีเลยก็จําเป็นต้องไปรอหาไปรอหาจนกว่ามันสีเห็นหันนะเออเต่าคงมีหอ่าน,นี้แต่บายอไท่หันมันมันมีไลยอยู่แล้วเนาะ <ใช S 1> ทุกคนเนาะแนวพี่น้องมันนีมากกะเรื่องนี้กะขอความขีดเห็นหนเด้อทุกคนเด้อมากกับมาหันเท่า,าก่อนพี่นอหาหา้องหันเท่าหันอาเป็นหันขาในน้อยอยุท่างข้นวัดผู้สาวเด้อพี่น้องเด้อหลายคนกับอาซี เห็นอาสีหูนอกนี่เป็นอันคอนครบักเซ่ท่างคืนผู้เสลาผู้ได้แต้มาเที่ยวบัคเซ่เมน่ามาเที่ยววัดพาหญยหันตองในกายนะฮะเฮา,า,าอย่าลืมแวะสื้อหนามซอยในเดอ้อทุกคนเดอ้อถึงตูดสิเทได้ละฮาก็าเซ่เซ่เฮาก็าเซ่แบบนี้เอาไปโกนเนาะทุกคนเนาะมีฮาเซ่แบบหนีไปกนเนี่ยเฮาก็าเซ่แบบนี้<แ>คายไปก่กนแบบแบบคล้ายอยู่แค่คลองเด้อเน้น ปาสันฟ้าเขาก็เซแบบนี้ไปกนลูก่าแบบคือเขาไปเหลืออยู่ในตูเน้เนาะเออเขาก็ับมาเอาตัวเย็นอยู่นี่ใ้เพิ่นไปนกนเนาะทุกคนเนาะกัลูกขาคนใดที่แบบว่าเออมาสื่อก่อะเขอใจในเดอ้อเนาะบางคนแบบว่าเปิดตู้มาอ่านโบยเย็นนี่สินะก็บ่อยากสื่อจส,สิ่จริงแนละ้วเขาเซไว้อยู่นี่เนาะมีเบิร์ดพี่น้องกับอุ้นมีขนมมีบัตรเติมเงินมีแป้งหนวน้ำตาลประแด็กครบพี่น้องแล้วอาหาเนี่ยัง ไพ่โทรมาลูกแล้วอะไรแต่โอ้เออเออเดี๋ยวสิโทรกลับหน่องอะไรแต่โทรมาเพราะว่ามือนนทฮันเพื่อนนันไห้ไปหาเพื่อนเพื่อนมีนัดกับเฮาเพ้่มาสิมานอนนั่มพามาเบิร์กหันเยนเล่มเท่าเนื้อดุมากนี่เพืหันเยนเด็กคงตาดำเด้อเป็นเป็นหญิกิจการหนึ่งนาะพี่น้องเนาะเป็นอีกกิจการหนึ่งองตาดำสาวลาวไตเนาะนี่ก็กิจการของเฮา คือหางเห็ดเล็บไหนบอกอันนี้ก็จะเป็นบอลทีตะดำเฮ็ดเบี้ยเนาะเห็ดเ,หเล็บท่าเล็บกินยังนั่นเนาะเป็นบอลดุขานั่งนี่ก็คือบอลน,นีมีทีวีให้ลดุขาเบิ้งน้าเนาะทุกคนเนาะมีบอลนอนให้พร้อบ้านบอลนอนนอน,ออน,น,อน,น,อนทา่าเลกายก็ได้เนาะทุกคนเนาะนี่นี่แหละสายเถี่ที่แบบบุควยได้ลงคลิปทุกมืองยิงสีหน้าบางมือมีลดุขามาเห็ดเล็บจะสีนะ กะนั่งเฮดเลมบางมือกบแบบลูกค้ามมาค้ำมาเมือกะนั่งเฮดจนค้ำจนหมือนบางที่ก็บอกคอยได้ตอบขอขวามผานผู้ส่งขอขวามเอฟซียังขอโถ่หลายๆเด้อจักสิเฮดคลิปอียังผี่น้องเลยเมื่อยเมื่อยกับคลิปนาวุธสวมนีคนก็หันไปเบิ่งข่าวแต่กะแบบเบิ่งข่าวเบิ่งแบบสารคดียังหลา่สวงนี้นะเนาะทุกคนเนาะคือ มีแทนอยากไปเที่ยวหันอยากไปเที่ยวหนีอยู่พี่น้องเอยแต่ว่าส่วนนี้มันงเกิดยังยามฝ้นเน่หาเงินเกิดอยากเน่เนาะทุกคนเนาะอยากไปเที่ยวเมืองไทยคือท้อคือหอดพี่น้องเอว่าสันไซอยากไปกินบุฟเฟ่และกาปิดถ่ายเนาะทุกคนเนาะตะดำหันสีมารีวิวอีสาน,นเขาเอิญก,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 กิจการใหม่เนาะทุกคนเนาะกิจการใหม่ ยาดมดกิจการในของตาดำนี่ก็คือ,อยาดมสมุนไพรเนาะเป็นแบรนด์ของตาดำเองเนาะเอฟซีบอกว่าตาดำเ้ยมาไลฟ์สดขายนขเน,นี่ยห็นแจกมีบอหฮัมแจกวันนี้ะไรน้องอะเด็กมาคือกล่องห้เนาะเป็นกิจก,การใหม่ของตาดำซาลาไตเด้อพี่น้องเดินนี่เป็นแบรนด์ยาดมยาดมสมุนไพรย,ยาดมแบรนด์พีเคดมแล้วมีแห้งดมแล้วรวยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสติกเกอร์กางงูสีแดงแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะฝ่าเอฟซีอุ้นนุนในเดอ้อพี่น้องเดอ้ออันหนึง่งหันราคาหันซ้ำสิบพันกีบเนาะราคาเปิดโตราคาแบบสิบวันจะได้ราคาเปิดโตสินค้าน้องไม้เขาก็บอกอยากขายแพงซ้ำสิบพันกีบท่านคิดเป็นเงินไทยกับประมาณสี่สิบสี่สิบกว่าบาทนี่แหละพี่น้องสี่สิบห้าบาทเนาะฝ่าอุ่นนุนในาเดอ้อเอฟซีเดอ้อบอกท่านเด็ดเปิดโตเป็นท่านการนะเอามากอะ เอามาเจ้าค้าให้คนหาคนแพงให้พี่ให้น้องให้เอฟซีเฮีี่นี่แหละแล้วก็มีไอ้ฮักอยู่ฟังไทยเพิ่นก็อุ้ดนุนต่างแต้โบทันเดเปิดโตเนาะว่าสันซ่าอุ้ยก็ขอขอมกับคุณหลายๆขอให้โสมไข่มันไข่ดำให้ด้วยเนาะกระดมกัเอายาดมทีไอเพิ่นอุ้ดนุนเอาปั้นให้คนหาคนแพงให้พี่ให้น้องเฮียสี่คณะแล้วก็เอาไว้รีวิวเฮียี่เนาะเอาไว้จัดอ่า สี่าจะได้ดีจัดเป็นปุมโมชันให้ลูกค้าในสีเนาะเอาไว้ไปเป็นคล้องฝาคล้องตอนในสีันนะเพราะว่าคนอุ่นนุ้นต่ดำมันเพื่อว่าอ่าอุ่นนุ้นอยากแบบว่าเอออยากให้สี่าจะได้อุ้นนุ้นแหกมนัหหมนหายโสดหายมันให้แห้งในสีนะะและคล้องที่่นหุดนนุ้นหันคนก่อ,อยากแบ่งปันโตในสีนะกเราขอบคุณหลายหลายเด้อ นอนว่าสันสานี่แหละก็เป็นธุรกิจใหม่ก,หมกิจการใหม่ของตาดำสซวลาวตาตเนาะพี่น้องฝาอุ่นนุนในเด้อห้าสร้างมาหอบแหลนี่มันก็คือพันกระปุกตอนนี้นี่ก็ค้ายไ้ไปแลเกือบลอยไปกว่าอันนี่แหละยังวัฒนเสก,กจำนวนเมืองคืนมาขายไปแล่จากอันแล้วเพราะว่าแต่ละมือตาดำกับโฆษณาจ้าวขายเห็นคนหูัาคนหาคนแห้งอย่าสินะ ลงรีวิวทั้ง Facebook ทั้ง TikTok ทั้งยู u ูบแน่เน่ยเสียหนาเนอะทุกคนเนอะบางคนก็อาจจะยังบบทันได้หุเนาะในไรก็ฝากอุ่นนุ้นแนเด้อทุกคนเด้อแล้วก็ส่วนน้องแหนมเนาะน้องแหนมเออหน้าแหนมเราอันนั้นบบทันเดเด้อเนาะสิแจกเอฟซีบอกเออน้าแหนมหันสีได้เดินทางไปฮองเพลงโชว์งานคอนเสิร์ตโชว์เพลงอยู่นครหลวงเมียงจันเอฟซีทำฮาไล่หลายเนาะเดี๋ยวจังหน่อยสิไปปิดถ่ายนะเหมือนน้าแหนมเนาะว่าสันชา อมือนี้คุปติทะน้อได้คนมาทูเหื่อนซอยคนมาทูเหื่อนซอยนี่ก็งามงาม่าเอ้ยปากหวานจังอืมสบายดีน้องอาเล็กใสบายดีสบายดีน้องอาเล็กแม่น,น้องอาเล็กให้ไปใช้าาอเ,เอฟซีทามฮะอาเล็กไปเฮียทาแกล้วเพราะว่าที่เปลียนไปใส่สุดเท้าเลยแบดนี้ที่เขาห้องเหี่ยนแล้วเนาะใช่โอ้อาเล็กสิไปห้องเหี่ยนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เปิดเทิ่มไม่เดือนเก่าเนาะวันที่หนึ่งเดือนเก่าเลยไอ้นี่เนาะอีเจ้ามือหนึ่งนี่เนาะแมนตั้งใจเฮียันเด้อแมนเมื่อนาสิผ้าไปยามุูงเฮียนของอาเล็กอีแล้วายแมนกับเหี้ยนหานเรียบร้อยแล้วพี่น้องเมื่อนี้คี้อ่างหานไม่ยังไม่มันหกมันเหือใหา่วาเนาะ เป็นยังไงายสบายดีอยู่ดีมีแห่งได้หนบุคไว้สบายายเป็นยังไายเมื่อยหัวใจเป็นยังหัวใจมีปัญหาอันเป็นโรคขาดเงินโรคมีบ่มีผู้ใดป่วยอะไเด้อพี่น้องเด้อเนป่วยอะไรหรอบ่มีไผป่วยอะไต้องป่วยเจ้าของเด้อถือเลขกหกหลานบาทนั่นโอ้ยจิไปเที่ยวเมืองไทยอีกคนเน่อเออก่อนก่อนจิถือเลขต้องไปเมืองไทยก่อนได้พอไปซื้อหวยเน้อไปซื้อหวยเน้อวาสัญชา คุณใหญ่ก็เมียอันมาถ่านนอพี่นอ้องนอห่นอานเฮามันอยู่แคมทางมันตองมันปัดมันหกมันโบหลาขี้ฟุ้นไล่ตองเมียอนตลอดขี้ไลเกันที่อนจะคือนรางแต่แน่ไปเบิ่งมันคือเป็นดังๆจะท่าซีแฟชั่นแฟชั่นท่าเงื่อนไม่โอ้ยมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยแฟชั่นท่าเงื่อนไม้ล่าไล่ปานกับแก่พี่น้องเ้ยมันเปือนไล่ไงเอามาเห็ุเป็นแฟชั่นจะเอามาปายเองเจ้า สร้างท่าซีก็อยู่นี่สร้างแป้งไฟก็อยู่นี่สร้างแป้งน้ำก็อยู่นีคมีแม่คุณแม่จังสีเดยท่ามคักคักเอฟสี่ามหาว่าโอ้ยคุณใหญ่สมัยดีบ่สสมัยดีไปอยู่ทาหลวงแม่เพ่คอยได้อยู่ไปอยู่ทาหลวงผู้ดีน้างนางชีดวมดั่งแล้วก็ได้มากผีก้อนน้ำลดละบ่เออลดเลยเลยลดเลยลดเลยนี่แปลว่าเนี่ยอะไรลดเลยลดลงลดลงน้ำลดลงแนว แต่ว่าน่มันยังไรอยู่โบเอฟซีฟังไทยหน่ทางยังายอยู่ยังมาอะไรอยู่คืนคืนลงลงคืนคืนลงลงนคนองเนาะพี่น้องเนาะมาสัญชาติบ้านหน่อมีแหละพี่น้องเฮือนนเท่ากับล้างในน้อยเป็นตหากพี่น้องอยู่แคมทางเนาะนี่หันเหตเล็บเขามานีเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่หันเหดเล็บทาเล็บเจลแวะอุ่นหนุนตาดำในเด้อนี่หนังเหดอยู่นี่แหละพี่น้องเหดเบิร์ดเด็บมือเด็บตีนเนาะ นี่ก็เป็นเพื่อนซ่านบานซองของเฮามีอีเม่แถาติง้งมีน้อมแหนมมีตะลําแล้วก็มีสมาชิกของเฮาพีนนนพ่น้องนี่คนในครอบครัวน้องผ้าร่วยพอแก้วเพื่อนเมนมีพอแก้วพอแก้ว,กวไปเฮตะาบี้อนอกอันนี้ก็คือน้องผ้าร่วยไอมาแซนหูพี่น้องเป็นอีกส่วนหนึ่งของครอบครัวของเฮาเอฟี FC ก็บทัมฮาไอ้ผ้าร่วยก็ขอขอบใจได้หลายเด้อ โอ้ยคนรอได้นน่เพิ่นแม่เพิ่นเฮ็ดรอใส่กล่องเนาะพี่น้องเนาะผู้ได้มากกสิตได้ถือเพิ่นตอนรับลูกขายอย่างเง้เพิ่นกะิตตอนรับเด้อพี่น้องเด้อขั้นเพิ่นเฮาก็มีแต่บอกพ้ารวยเอ้ยพารวยคนหูว่าจงสีเพิ่นก็บอกเฮาวาสัตวาสรุปหนาหันของเฮ้าเนาะอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องอันนี้ก็มาวาดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมาอยู่น้ำเฮ้า เพื่อนโบไปเพื่อนมาอยู่หนีมากินอยู่หนีนอนอยู่หนีผู้ดีสองโตแล้วพี่น้องจังแมวอ,อีกก็คือคือโค้งเพราะว่าเพื่อนถ้ามันอยู่หนาวาดพี่น้องมันโบอึดแมวจรมาจรแล้วเขาจะเอามาพลอยเอามาเอามาโผล่หนี้เห็นบ่อน,นี่นี่ก็น,นอนอยู่อีเจนึงอันนี้มันนั่งขาวนี่ก็เป็นมา้าวาดกับมาอยู่น้ำเห่ากินน้ำเห่าอยู่น้ำเฒ่านอนอยู่นีพี่น้องเลยอืเย็ดจังไรแดดเนาะ สาดเพลินศาสตร์เท่าหนาเือนเท่าก็จะเป็นประมาณนี่เดอ้ออยู่หนะ้าวัดธรรมพระทัะ้ทงคืนไปวัดผู้สาววัดพระใหญ่เนาะแดนเล้าไต่พี่น้องนะครปากเซผู้ได้ไกลไปไกลามากมาแวะอุดหนุนเดอ้อหันเท่าอยู่ทั้งโค้งหันที่สองเนาะพี่น้องเนาะนี่มันสิมีสองหันที่การหันเท่าก็คือหันที่สองนอีนะ่หนาหานเทาก็จะเป็นแบบนี้ fc ไปมากคนหาคนแพงไปมากเพิ่นกนะ็จื้อจื้อได้พี่น้องหนาเงินเทานี้ เพิ่นแว่อุดน้นยังก็ขอขอโมกขอบคุณหล,ลายๆเด้อว่าสันสาเออวันนี้ห้าสิมาอันนันแจกเอฟซีเด้อพี่น้องเด้อผูได้ที่ทำมาน้องแหนมน้องพี่น้องดีวิวหันเมื่อย ดีวิวหา่านทอริกมื่อยขย้อนสีมีเป็นเจ้าของเซเว่นนั้นมินิมาร์าใหญ่สิบะตายบ่เฮ้ยแมนสิบะแจงเอฟซีบาน้องเนมหันเพื <ś off> ่อนส่วงนี้เฮ็ดเพลงลงคลีบยูเนาะลงลงคลีบยูวันอะลงยูลงยูไปเบิ่ง์นเด้อบางที่มันก็บโแจงเตือนเพาะน้องโท่านได้กดกระดิ่งจริงๆบ่จักเนาะเอฟซีทำได้ได้น้องเนมคือบ่ลงคลิปลงคลิป คนก็บ้าอยู่ว่าน้อมแหนมหันลงคคลีฟยูวะาสตร์น้องบางคนเขาแบบว่าโบเห็นบ่าน้อมันเตือนเนาะแม่นะบเห็นมันเตือนกับนี่เนาะพี่น้องแต่ว่าลงคลิปปกติเด้อพี่น้องเด้อขั้นบากับบาประมันสามสี่วันยังจะสี่น่ะแล้วก็สิไปงานคอนเสิร์ตอยู่นคอนดวงวัญญาณแต่ว่ากับไปผู้เดียวเนาะเพราะว่าสุดก่อนสุดก่อนก็นี่แม่นกลือตาราไปไปน้าเนาะเพราะว่าอยากไปอยู่แต่ว่าเขาให้เพอรเซนต์ว่าโกต้าหนึ่งคนสำหรับการเดินทางในที่พักสิน้าก็ได้ว่า ก็ได้วาเข้าอันไหไปผูเดียวกะสิเป็นประสบการณ์ทางเงี่ยว่าลงไปคูเดียวพี่นอ้อแต่สิกะสิอย่างเน้น้อยนึงจะ่ว่าก็โอเคอยู่ดอกเนาะวาวามนะวันนี้คือเข้าไปเข้าไปนี่เข้าไปแล้วเข้หาหอดสลัมบินปู๊บอยู่สินะเข้าก็นนางรถไปต่อ,อห้องแหมมืืเเกาว เนี่ยแค่ยูใงเหีกับยูไก่ซ่เทลสนามบินฮันเดียวาซานแต่ว่าบางเธอเป็นกับมฮับเนี่ยฮอสิฟังเบอร์อื่นเนาะพี่น้องเนาะว่าบางเธอเป็นกับมับเพราะว่าตอนนี้ก็ดีวงานศรัทธะเดียยอนว่าเขาจอกกัดเคียมจัดงานเนาะเขาจอกกัดเคียมจัดงานนี่เนี่ยเป็นงานที่ว่าแข่งเต้นนะพี่น้องนะงานแข่งเต้นสะอานเต็นบีบอยเต้นป๊อปปี้เนี่ยังนี่นาเขาเอินว่าสมัยน้องเนี่ยตัวยังหน่อยกับเต้นคือกันนะพี่น้องนะเน่ยทางเจ้ว่าเดือนนี้เดือนนี้กับโบเต้นขึ้นปะ โอ้ตีนคืองางบวายเหรอคอยว่ามันตรงในมันตรงในเดิมไม่<อ>มันตรงในเดิมไม่นะซ้องมากกับตรงในยูแล้วมันตลอดคือเขายูน้าเพลงอยังก็สิ่นี่แหละนาะพี่น้องเน,งนงาะเพราะว่าเขาเดือดแล้วมันเป็นฟันขอ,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 ขอ้างาตรงคอยเหีดไปสู้ๆเออตรงโคยหีดไปฝากเป็นกระตั้งใจงในเด้อพี่น้องเด้อมืออื่นน้องแหนมชาแนลพี่น้องนึกว่าสาวป๊อาาป,ปสตาร์สิเดินทางไปนครหลวงเวียงจัน ฝไายมันด่าเห็ดขนมโอ้ตัวฝไายดานแนนน้องสีเดินทางไปเวียงจันทร์ไปห้องเพลงเนาะเป็นงานอีกอย่งเขาจะเอิ้องานเนี่เป็นงานอ่างานทีมฮอลเฟสติวัลเขาเอิ้อว่าแมีนจักวันงานของสองวันเนาะสองวันวันที่สามสิบกับสามเอ็ดแนนฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อเนาะเลยบางที่น้องแนมนี่คือสีบริทายคลิปเด้เนาะ กะกะจะมวหนิเบื้องตัวจริงพอกะจะท่าอันนี้เกิดเกินไปย่งเงนกัต้องไทยเนาะเขากระทายออกเอะบรรยากาศงานว่าเออเป็นจังไให้เบื้องทุกคนเพราะว่างานใหญ่แหงเนาะปีหนึ่งจัดเทนึงไข่ไข่กับงานไข่ไข่กับงานพรอนเสือกคางแดดที่เขาไปแต่ว่าอันนี้นี่อันนี้มันจะไงเพราะว่าจัดอยู่ซุนการขาพี่น้องยูซุนการขาเล่าไอเต๊กอยู่อยู่เกับว่าแถวแถวในตัวเมืองแล้วคอนโดอย่างกันนะเด็กพี่น้องผู้ใด้กัคือสิจักรยูร้านคูสีจักรยูผู้ใด้อยู่ฟังเล่า อยู่อันดัเอฟซีคนแรกเ่าก็ไปเบิงไนเด้อพี่น้องเด้อว่าสันซาส่วนคนยิงเพื่อนก็มีแต่ว่าถ่าเบิงเพิ่นเอาลงเนาะสาเบิงเพเฮทข้างเพจเพิ่นเอาลงเอาเลยสิโก้ตแสไปให้เบิงเนาะพี่น้องเนี่ยเราก็ติดตามไนเด้อพี่น้องตาดามซ่าเราตายน้องแหนมเซอร์แนวหรือว่าซาป๊อปสตาร์พี่น้อง ฝากให้กำลังใจน้องในเดิอพี่น้องเลยซับพอร์ขผงเฮ้าโดยการฮับส้มกดไลค์กดแชร์น้องพี่น้องน้องซัมนี่ก็ดีใจแล้วว่าสันซา oh. มื่อนาฮาสิมาอัปเดตใหม่น้องพี่น้องนอ้องกระดีรงมือนี่บมืออื่นบ้าแน่เพราะว่าบางมือกะ เทเลปเจสีแหลก็บรได้ออกไปท้ายคลิปเสีหนาเมื่อนี้เพื่อยูดเหือดเจสีเนี่เออบุท่านมีลูกค้าบุท่านไหนมีเบียอี์ยังกับอัปเดตน้อยใหญ่แหวนอัปเดตขอบกวาดพองเขาคือเก่าพี่น้องขอบโมกขอบใจสําหรับผู้ที่มาแวร์อีกเด้อวุฒน์นท์หันขาเนี่ยหน่อยพ้องเขาเนาะมือหนาเาสีมาใหม่พี่น้องสบายดีเด้อสบายดีเด้อพี่น้องขอบใจหลายๆเด้อ